สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีนะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับสู่คนนะฮะทุกท่านเนาะ เกิดอะไรขึ้นครับ ผู้จัดคนเก่าครับ รอบที่ผ่านมานี่ครับ สองมือเนาะ อืม สองมือ นะครับ นั่นก็คือ เตยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ โพสหาบอสโจกับสอนุชครับ อืม สบายใจครับระว่ากันว่าโพสขึ้นมาครับ เมื่อเสย บ่เอาหอนเงินครับจนได้ถามใจ นะครับ ลำเสร็จสองวันนะครับเราบอกว่าสบายใจที่สุดล่ะ ลำสองมือเมื่อเสยบ่เอาหอดเงินพะนะจนได้ถามใจเออรักนะสาวน้อย เออแล้วก็แท็กบอสโจ กับสอนุช นะครับ สุดยอดนะครับสำหรับเตยเอนเตอร์เทนเมนต์ผู้จัดอีกผู้หนึ่งคือกัน นะครับกับทาง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พร้อมทั้งเมื่อวานนี้ นะครับ เตยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ เพิ่นก็ได้มอบข้าวสารครับห้าสิบกระสอบ นะครับ ห้าสิบกระสอบให้สำหรับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจก็จน ได้โพสต์ขอบคุณเนาะนะครับ ขอบคุณผู้จัดเตยเอนเตอร์เทนเมนต์ จักสิให้เฮาว่าจังใด อืมเพื่อนก็คือเพื่อน เบิ่งแยงลูกทีมซอยกันข้าวสารห้าสิบกระสอบ อ่าขอให้เธอร่ำรวยทวีคูณตลอดไปเด้ออ่าอย่าถิ่มอย่าปะสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสอง นะครับแต่ผมจำว่าผิดเตยเอนเตอร์เทนเมนต์นี่นะครับ เพิ่นจองคิวสาวน้อยลำเพลินโชว์ไว้เนี่ยหลังเปิดฤดูกาลเนี่ยโอ้โหเยอะนะ นะครับ แรกๆเลยนะครับถ้าผมจำว่าผิดเด้ นะครับก็ขอให้ เฮงๆปังๆคำคูณกันไป นะครับยู่กันไป นะฮะ แล้วก็พี่น้องครับ <coughs> นี่ล่ะ ที่ผมบอกมาตลอดว่า คิดดีทำดีเนาะสิ่งดีๆก็สิเข้ามาหานะครับ ผู้จัดเนี่ยหลายคนหลายท่าน นะครับ ผมมองว่าจนกลายเป็น ครอบครัวหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเด้ครับ นะบ่แม่นแค่ว่า เอ่อ ต้องไปทำการแสดง อย่างนั้นอย่างนี้ต้องให้เป๊ะนั่นเป๊ะนี่ นะครับนี่คือ บอสโจ นะครับ ให้ใจไงครับ ให้ใจเลยผมแสดงเสร็จ บ่ต้องมาจำยี่จำได้แสดงปุ๊บไปพุ่นเห็นบ่ลูกลูกทีมนะครับ ทีมผู้บริหารไป นะครับ แสดงเสร็จปุ๊บไปพุ่น นะครับยิ่งงานที่เป็นอัน ก็เอิ้นว่าผู้จัดเนาะแบบแนวนี้นะครับ ไปแสดงต่อเลยผลงานต่อไปงานไปมองไปข้างหน้านะครับ มองไปข้างหน้าทีมผู้บริหารพอยุทธอ่าผู้ใดแน่หลายๆคนหลายๆท่านนะครับบัดนี้บอสโจผู้เป็นหัวหน้าวงบัดนี้นะครับเมื่อคืนดีใจนำเล่าครับนะครับ เราออกจากหลังเวทีไวนะครับ แต่บ่แม่นเราไปหนีไปนอนเด้นะครับ ไม่ใช่ไปพักผ่อนบ่แม่นหนีลูกน้องบ่แม่นว่าสิไปสบายเอาแบบสบายแต่โตเจ้าของมันไม่ใช่นะครับ เมื่อคืนก็ไปได้งานอ่าให้พี่แม่นมณีวันอีนี่ตื่นแล้วเก้าโมงกว่าตื่นแล้วนะครับมื้อนี้มีภารกิจมื้อนี้มีงานนะครับ เขาจังก็เอิ้นว่าหันว่าอีกแบบนึงเนาะเขาเอิ้นว่ามีภารกิจอ่ามีงานบัดเนี่ยมื้อนี้นะครับ หลายๆงานแล้วมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่สะดืออีสานครับบ้านเขว่านะครับบ้านขวาวบ่บ้านขวาวเด้เนาะนะแถวบ้านผมก็มีได้ชื่อว่าบ้านขวาวนะครับเออเพิ่นเอิ้นว่าบ้านขวาวนั่นล่ะนะครับ ถ้าอ่านแบบตรงๆก็เขว่าก็ได้นะครับอืมบ้านขวาวห่างจากอาณาจักรสาวน้อยนี่บ่ถึงห้ากิโลแม่นบ่ครับอ่าผู้ใดรู้จักนะครับผู้ใดรู้จักพิกัดหรือว่า location หม้องนี้นะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะครับบ้านขวาวตำบลเลานะฮะอำเภอโกสุมสารคามวันที่ห้านะครับดีใจบ่ได้เรียนใกล้บ้านหลายโดนแล้วละว่านะครับบอสโจเนี่ยเมื่อคืนไปในงานของพี่แม่นมณีวันมาสองคิวนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเพื่อที่จะติดตามรับชมรับฟังกันเพราะว่าพี่แม่นมณีวันเนี่ยก็สิมีผลงาน cover นะครับนะครับหลายๆคลิปผมว่าบอสโจเราก็บอกเองนะครับกับทางคลิปที่ผมลงไปนะครับได้ถามเราเองล่ะคือ cover ของผลงานเพลงสวยขยี้ใจนะครับนี่ก็ขอบพระคุณทางต้นสังกัดกับทางศิลปินนะครับเมื่อคืนนี้ <coughs> พี่ชายเราว่าครับกำนันเช่นเจ้าของผับล่งเรามิตรภาพโคราชขอนแก่นเนาะถ้าจำได้ครับปีที่แล้วช่วงมินิคอนเสิร์ตนะครับทัวร์มินิคอนเสิร์ตหลังจากปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยร่วงเรามิตรภาพนะครับโคราชขอนแก่นเนี่ยหลายหลายคิวอยู่เด้นะครับอ่าหลายคิวแล้วก็ร่วมทั้งศิลปินเนี่ยกันเห็นไหมครับพร้อมรับคิวแม่นมณีวันไปสองคิวอ่ารอ confirm ครับดีใจเลยอบอุ่นนี่คือเราที่ออกมาออกมาเนี่ยเราที่ถือมาตลอดคือ ลูกทีมเล่าคือสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ คำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย มันเป็นคำ ตัวแทนนะครับมันเป็นตัวแทนว่าถ้าเอ่ยขึ้นมาว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย มันไม่ได้คิดแค่คำว่าวงใหญ่นะครับมันคิดไปถึงว่าค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับมันคิดไปถึงว่ารถแห่นะครับและเมื่อแพงตัวเสด็จเนี่ยนะครับมันคิดไปถึงว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับซึ่งที่จะเปิดนะครับสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยจะเปิดวงเนี่ยมันต้องคิดไปถึงขนาด ขนาดนู้นเลยนะครับมันว่าแมนแค่ว่าสาวน้อยเพชรแพงเออแมนปึ๊กต้องเป็นวงใหญ่อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ นะครับ มันก็ถือว่าเป็นคำนิยามเลยก็ว่าได้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงปึ้งคิดไปถึงเบิดเห็นไหมพี่แมนมณีวัน นี่นะครับ แม่นบอกครับไม่ใช่ว่าสาวน้อยเพชรแพงปุ๊บคิดแต่วงใหญ่เอ้า อันอื่นเพิ่นก็มีไหม คำว่าสาวน้อยเพชรแพงคือบ้านหลังใหญ่นะครับคือว่าโดมโดมหนึ่งนะครับภายในโดมนั้นสิมีหยังแหน่มีค่ายเพลงมีรถแห่มีวงสองมีศิลปินที่สามารถรับงานเป็นศิลปินเดี่ยวได้คือพี่แมนมณีวันนะครับ เดี๋ยวก็มาหลายๆคนหลายๆท่านนะครับแล้วก็บ่ว่าจะเป็นงาน รีวิวบ้างพรีเซนเตอร์บ้างก็บ่แม่นแค่ว่า พ่อโจกับน้องอิงเท่านั้นที่สามารถรับงานได้นะครับทุกคนนะครับภายใต้ลำเพลินอินดี้เอ้ยภายใต้คำว่าสาวน้อยเพชรแพงบุคลากรของสาวน้อย นะครับสามารถทักไปหาเราได้ครับทักไปหาบอสโจหรือว่าสอนนุชเอ้ยยังไงคนนี้เป็นสปอนเซอร์ยังไงคนนี้อ่ามารีวิวนั่นนี่ทักไปหาเพิ่นได้ครับ อ่าเพิ่นก็จะพิจารณาว่าบุคคลบุคคลนี้นะครับผู้นี้มี character หรือว่ามีลีลาลวดลายในการอ่ารีวิวพรีเซนต์หรือว่าเหมาะกับผลิตภัณฑ์นะครับแบรนด์นี้แบรนด์นี้อะไรต่างๆนะครับเพิ่นก็จะ พิจารณาให้ นะครับเอ่อเชื่อมั่นสมองเราครับพี่น้องครับอีหลีครับเลือกใช้คนให้ถูกกับงาน นะครับอ่าเพราะว่าเพิ่นมองเห็นนะ เห็นบ่ล่ะคือกันกับที่ผ่านมาเห็นบ่พอโจน้องอิงเหมาะกับงานนี้งานนั้นนะครับเอ่อผลงานมันก็ออกมาดีเพราะว่าบางงานเพิ่นอ่าต้องการที่จะให้ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์เพิ่นเนี่ยนะครับเปิดกว้างและเปิดการมองเห็นนะครับบางงานเพิ่นต้องการจะได้ยอดขายนะครับมันก็จะต่างกัน อ่านะครับเห็นบ่ แล้วก็คือกัน นะครับ กับหนังที่กำลังจะสร้างในเดือนหน้าใกล้เลยเด้พี่น้องใกล้เลยเด้จะเปิดกล้องเลยนะครับอ่าจะเปิดกล้องแล้วมันก็บางคนบางท่านมีเจ้าของกิจการห้างร้านเนี่ยต้องการเปิดการมองเห็นธุรกิจหรือกิจการของท่านนะครับบางคนมันก็เหมาโรงภาพยนตร์มาเดี๋ยวบอสโจเราก็โพสเดี๋ยวเราก็โพสอีกนะครับเดี๋ยวเราก็โพสอีกนะครับบ่ <coughs> บ่ต้องได้ท้านะครับเอ่อพอเราโพสขึ้นมาคนเบิ่งเท่าใดล่ะเห็นบ่ติดตามอ่าผู้ติดตามเราทาง เฟซแล้วเนี่ย นะครับส่วนตัวก็ห้าแสนเกือบหกแสน ห้าแสนเจ็ดนะครับแล้วก็ทางเพจอีกนะครับแล้วก็ทาง YouTube อีก นะครับนี่นะครับนี่คือประโยชน์เอ่อผู้ใดเหมาก่อนซื้อก็สิได้ขึ้นดูแล้วก็สิได้เว้าถึงดูนะครับคือจังเฮาเนี่ยก็จะมาเว้ากัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี่ก็มื้อนี่นะครับอาจจะถ่าย เอ็ม วี ของพระเอกวัดอ่าของพระเอกวัดเนี่ยปล่อยวันที่ สิบสาม นะครับ อ่าอีหยังก่อน เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสบ่ ใช่บ่ว่าตัว
จ้ะ
แม่นบ่เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสบ่วะ
จ้ะ เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนผมย่านจำชื่อผิดเพราะว่ามันสิมีโปรแกรมผมผมบ่ได้เขียนนะผมจำมาแล้วมาเว้าให้พี่น้องเลยเอาแบบบรรยากาศจังซี่เดี๋ยวเด้อพี่น้องเว้าสู่กันฟัง แต่ว่าของ บอสโจนี่วันที่แปดนี่อย่าลืมนะครับอ่าเดี๋ยวผมสิมาเว้าว่าเฮาควรสิเบิ่งจังใดนะครับเฮาควรสิเบิ่งจังใดเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสล่ะครับแม่นล่ะพี่น้องครับ อ่าเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส นะครับอืมเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสนะ ฉาก หลาย เขาเอิ้นว่าหลายคนหลายท่านจะร่วมแสดง เอ็ม วี นะครับแล้วก็ ก่อนที่ของพระเอกวัดผมสิไล่เลี่ยงก่อนของบอสโจวันที่แปดหัวใจคือทอดโปรเจกต์นี้น่าติดตามผมให้เครื่องหมายดอกจันให้พ่อแม่พี่น้องนะครับไปตั้งคำถามไปเลยว่าเอ้ยเป็นรุ่นไปเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับแสดง จะเป็นเขาเรียกว่าพล็อตหรือว่าเป็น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 บทที่พ่อแม่พี่น้องบ่เคยเห็น นะครับผมคิดว่านะนะผมดูแล้วนะครับอ่าผมดูดูในรูปไม่ใช่ดู เอ็ม วี เออส่วนใหญ่เพิ่นสิแสดงเป็นอีกแนวหนึ่งแนวหนึ่งหนึ่ง แต่เป็นนางเอกแต่ว่าเป็นนางเอกบทเพลงนี้หัวใจคึดฮอดเนี่ย มันจะไม่ใช่นางเอกที่ อ่าพ่อแม่พี่น้องเคยเห็นมาก่อน อ่าฝากให้คิดแค่นี้ครับฝากติดตามเลยวันที่แปดแล้วก็เปิดสลับกันไปเรื่อยๆครับพอลูกนะครับยู่กันไปนะครับ จึงได้จะสร้างเพิ่นลากคำว่า ลำเพิ่นอินดี้เรคคอร์ดเพิ่นลากคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานำกันคือเก่านะครับบ่แม่นหม่องอื่นหม่องไกลอยู่บ้านหลังเดียวกันนี่ลำเพิ่นอินดี้เรคคอร์ดอยู่บ้านหลังเดียวกันนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงง่ายๆนะครับแค่นั้นแหละเออนะครับ แล้วก็ของพี่แม่นมณีวันวันที่สิบเอ็ด อ่าสวยขยี้ใจนี่สุดยอดนะครับสไตล์เราเลยถ้าผู้ใดได้เบิ่งการแสดงสดหน้าเวทีเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาเอ้ยบ่แม่นเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาอยู่สถานีกลางบางซื่อนะนะครับบ่ว่าจะเป็นหน้าเวทีหรือว่าทั้งกลุ่มปิดโอ้โหนะฮะ อ่าขนาดเราเราเพิ่งลองในมือแรกแค่นั้นนะครับจับ cover เลยแล้วก็วลีเด็ดไม่ใช่ถล่มเชียร์ถล่มแชร์นะสำหรับพี่แมนนะครับเอ่อขยมเชียร์ขยมแช่ตอนนี้รอคนแสดง เอ็ม วี หาอีกคนนึง อ่าเห็นรูปไปแล้วนะครับว่าตรงคืนให้เบิ้งดอกเขาไปหาเบิ้งเอา <laughs> นะครับผม <laughs> เออของพี่แมนมณีวันและของพระเอกวัดกะจะปล่อยตามมา อยู่เทศกาลสงกรานต์เลยนะครับเอ่อพ่อโจอุ๋งอิงอ่าพี่แมนมณีวันนะครับแล้วก็ของพระเอกวัดศิวดลนำเข้าไปครับแล้วเพื่อนเหลือกอดเปิดวนกันไปแต่ซับไปซับมาอยู่หันน่ะนะครับสงกรานต์เนี่ยนะครับทั้งเตยทั้งมวลนะครับโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับอย่าลืมแปดแปดแปดแล้วก็กลุ่มปิดทักไปได้สาวน้อยเพจแฟนแฟนเพจเดี๋ยวแอดมินเพิ่นจัดการให้เนาะขอบคุณทุกการรับชมรับฟังกันน้องฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับสวัสดีครับ